สาคูมะม่วง โอ้ยหอมมากคุณผู้ชม ข้าวเหนียวด่วนๆข้าวเหนียววันนี้หมูงามเพราะว่าแพ่แว่
Alors, je vais mettre et puis ça.
เห็นหรือเปล่าเนี่ย สาคูมะม่วง ผัดหมี่นี่ขายดีมากออกเร็วมากลูกค้าซื้อแทบจะเกือบทุกคนอ่ะ โอ้ยหอมมากคุณผู้ชม ข้าวเหนียวด่วนๆข้าวเหนียวเอาไม่ขึ้น โอ้ยวันนี้หมูงามเพราะว่าแพ่แว่ Bonjour madame.
Pas grand-chose. Pas lié, j'ai pas oublié de brosser les dents.
หมูทอดคุณผู้ชม อันนี้โชว์ให้ลูกค้าดู ห่อพลาสติกไว้กลัวมันแห้ง
N'oublie pas ton.
ผัดหมี่หมดแล้ว เร็วมากผัดมาเต็มถาดเลย ขายดีมากอะ่ะ เอาไปแทบจะทุกเจ้าอ่ะคุณผู้ชม คราวหน้าต้องผัดมาเยอะกว่านี้
Pourquoi?
Prix demi. Ça va, hein.
อู้ ลมดูฟอง
Voilà. Merci, monsieur. Monsieur. Bonjour. Je vais prendre trois poulets.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักมาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ สัปดาห์หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสิรินก็ทำ เมนูใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ทำออกมาเพื่อที่จะเก็บรูปถ่ายเพราะว่าอีกหน่อยนะคะสิรินก็จะมีป้ายร้านแล้วก็มีรูปอาหาร เมนูสัปดาห์นี้นะคะที่ทำไป มีด้วยกันทั้งหมด3อย่างก็คือผัดหมี่อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นน่ะ เป็นผัดหมี่ใส่แค่หอมหัวใหญ่กับแครอทนะคะกล่องนี้250กรัมขายราคา 3.9 ยูโร คือมันถูกถูกคุณผู้ชมแล้วมันอร่อยนะซิลินผัดกับซอสอเนกประสงค์ที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำนะคะมันจะได้แตกต่างกับผัดหมี่ตัวอื่น ของหวานก็จะเป็นสาคูมะม่วง อีกตัวหนึ่งที่เด่นๆเลยซิลินอยากจะนำเสนอก็คือหมูก้อนทอดนะคะหมูก้อนทอดเนี่ยลองทำดูก่อนแต่ใจจริงอ่ะอยากจะทำเป็นแบบชุดเบนโตะหรือไม่ก็เป็นชุดข้าวแกงนะคะที่มีกับข้าวหลายอย่างในถาดเดียวกันคุณผู้ชมซิลินได้ถาดนี้มาคือมันเห็นแล้วมันก็อดใจไม่ได้อะคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะรู้นะคะว่าซิลินอ่ะเป็นคนบ้าซื้อพวกกล่องอาหารมากพอเราเห็นกล่องอาหารอันนี้มีความรู้สึกอุ้ยอยากจะทำกับข้าวอยากจะทำอันนู้นอันนี้มาใส่ในกล่องอาหารใบนี้ มันก็เลยแบบโอ๊ยเบนโตะก็อยากทำข้าวแกงข้าวกล่องหลายๆอย่างที่ใส่ข้าวใส่แกงใส่ผัดผักอย่างเงี้ยก็อยากทำและอีกหน่อยนะคะซิลินก็จะมีราคาอาหาร หลากหลายขึ้นนะคะมีตั้งแต่ถูกปานกลางแล้วก็ระดับพรีเมียม ปกติเนี่ยซิลินข้าวแกงก็จะใส่กล่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นแกง ช่องนี้ก็จะเป็นข้าว กล่องนี้ก็จะประมาณ 10 ถึง 12 ยูโรนะคะ แล้วแต่ว่าเป็นเนื้อสัตว์อะไร ส่วนกล่องนี้นะคะที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นราคาไซส์ S นะคะ กล่องเล็กๆสำหรับคนที่ทานน้อยๆ หรือใครที่อยากจะลองชิม ส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นระดับพรีเมียมขึ้นมานะคะ ไอหมูก้อนทอด 3 ก้อนนั่นน่ะ อร่อยมากคุณผู้ชม แล้วก็มันไม่แข็งไว้มาให้สูตรนะคะ ตอนนี้ก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปไปก่อน กล่องที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยซิลินขายกล่องละ 10.5 ยูโรนะคะ ช่องหนึ่งก็จะเป็นหมูก้อนใหญ่ๆ 3 ก้อนนะคะ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นผัดหมี่กับข้าว อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นผักนะคะ
ซิลินลองทำหมูก้อนทอดใส่กล่องแบบนี้ ไปวางดูหน้าร้าน ไม่ได้ลงในเมนูนะคะ ไปวางไว้เฉยๆ ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง ปรากฏว่าซิลินขายหมดทั้ง 5 กล่องค่ะ น่ากินขนาดนี้ใครจะทนไหวจ๊ะ
อีกหน่อยนะคะก็จะเป็นกล่อง 3 ไซส์นี้ที่จะออกสู่ตลาดบ่อยๆนะคะ ตอนนี้เวลาซิลินไปซื้อของที่ร้าน Professional หรือซื้อกล่องสั่งตามอินเทอร์เน็ตอะซิลินจะเสียภาษีเพิ่มอีก 20% แต่เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ เรามีบริษัทแล้วภาษีตรงนี้นะคะจะได้คืน เพราะฉะนั้นกล่องที่เราซื้อมาก็จะถูกลง ช่วงนี้ซิลินหยุดซื้อกล่องก่อน ซิลินรอเปิดบริษัทเร็วๆนี้ ได้ฤกษ์แล้วนะคะ ฤกษ์ที่ดีที่สุดที่มาม่าให้มานะคะ ก็คือวันที่ 11 มีนาคม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ทำเรื่องรถ trailer truck สักทีนะคะ มีแม่ค้าคนไหนเนี่ยบ้ากล่องเหมือนซิลินบ้างเนี่ย ซื้อกล่องมาก่อน เห็นกล่องสวยซื้อกล่องมาก่อน ยังไม่รู้ว่าเอามาใส่อะไร <laughs> อย่างเช่นใบเนี้ย ซื้อมาก่อน ก็ยังไม่รู้ว่าเอามาใส่อะไรซื้อมาแล้วก็มานั่งคิดคิดคิดเอาไปทำนู่นทำนี่ได้ ใครเป็นเหมือนซิลินบ้างเนี่ย บ้าเนาะมันเห็นกล่องพวกนี้ที่เราชอบอ่ะ มันอยากจะให้เราทำอาหารแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องสวยๆ คุณผู้ชมคิดว่ายังไง <laughs> เราควรจะซื้อกล่องก่อน หรือว่าเราควรจะคิดเมนูอาหารก่อนแล้วค่อยซื้อกล่อง <laughs> คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ใครอยู่ทางยุโรปอเมริกาหรือต่างประเทศอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆ เหวี่ยงมากๆ ทางประเทศไทยก็ด้วยนะคะซิลินเห็นข่าวว่าฝุ่นเยอะมาก ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต สวย <laughs> พ่อเลี้ยงบอกว่าเธอจะซื้อทำไมเนี่ยกล่องพวกนี้มันราคาสูงสิรินก็ใช่มันราคาสูงแต่แบบ มันคุณภาพดีนะ ลูกค้าอาจจะเก็บไปล้างอย่างเงี้ยกินเสร็จแล้วก็เก็บไปใส่อาหารอีกต่อได้อะ เนาะเนี่ยใส่ไมโครเวฟได้ โอ้ยมันดีอะคุณภาพมันดีมากเลยอะกล่อง อีกนิดนึงอีกนิดนึงแหม กล่องอันนี้นะซิลินอะหาได้เท่านี้ ซิลินไปหาในอินเทอร์เน็ตนะแบบกล่องที่ญี่ปุ่นเขาใส่อาหารมีมากช่องกว่านี้แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยกว่านี้ อยากได้อะ เป็นเว็บไซต์ของญี่ปุ่นเขาส่งด้วยนะ หรือจะเอาดี <laughs> จากญี่ปุ่นส่งมาฝรั่งเศสค่าส่งเท่าไหร่เนาะเอาไหมเอาไหมเอาดีไหม